สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะฮะ ตอนนี้ตลาด Set ห้าสิบ Index Future เปิดแล้วนะฮะ เซ็ตพวกตลาดฟิวเจอร์เปิดแล้ว ทีนี้เรามาดูกัน จาก เมื่อวันศุกร์ได้วิเคราะห์ไว้ว่าถ้า เขาเขาจะต้องมีการเบรกแนวนี้นะฮะ บริเวณนี้ก็คือปลายแท่งแดงนี้จะต้องเบรกไป แล้ววันนั้นก็ วิเคราะห์ไว้ว่ามุมมองฝั่ง long มีแรงซื้อเยอะกว่า นะฮะ แล้ววันนั้นทั้งวันเมื่อวันศุกร์ทั้งวัน ราคาก็วิ่งขึ้นไป มองรูปทรงนี้อาจจะเป็นลักษณะของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะฮะ จบ ห้า แล้วหรือยังนะฮะ หรืออาจจะเป็น A B B นี่เป็นลักษณะของ Flat นะฮะ เป็น A B C ต่อด้วย X A B C อาจจะเป็น Flat ต่อด้วย X แล้วก็ต่อด้วย Zigzag นะฮะ เพื่อจะ retest Turn K Zigzag ทั้งชุด ใน time frame หกสิบ นาทีนี้นะฮะ ทีนี้มุมมองวันนี้เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้แนวต้านที่ให้ไว้ เก้าแปดสามจุดสองหก มันขึ้นไปชนแล้วนะฮะ นี้ดูรูปทรงของคลื่นใน time frame ย่อยก็คือดีกรีที่เล็กลงมาของชุด หกสิบ นาทีนี้นะฮะ time frame ห้า นาที มองว่าชุดนี้เป็น A B C X A B C ได้หรือเปล่า แล้วก็ หลังจากนี้ถ้ามันไม่ผ่านแนวต้านนี้นะฮะ ในช่วงระยะเวลาอีกสัก สองสาม แท่งข้างหน้า มันจะมีการพักตัวลงมานะฮะ ทีนี้ ลักษณะของการพักตัวของเขาจะเป็นลักษณะไหน นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะนี่มองว่าเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะฮะ มีสามจบบริเวณนี้ สี่ overlap หัว หนึ่ง แล้วขึ้น ห้า นะฮะ ห้า นี่ขึ้นแบบ non standard นะฮะ ขึ้นแบบ non standard นี่ แล้วเวลาจังหวะการพักตัวของเขาก็อาจจะลง retest ลงมาลึกพอสมควรนะฮะ วันนี้ มุมมอง มุมมองของวันนี้น่าจะเป็นการพักตัวนะฮะ เป็นการพักตัวใน บริบทของ ฝั่ง short มีแรงซื้อมากกว่านะฮะ ในช่วงหนึ่งนะฮะ พักตัวเสร็จแล้วจะไปต่อไหม เพราะว่ามองว่าเป็น A B C อาจจะต่อด้วย X wave นะฮะ C จบแล้วหรือยังนะฮะ นี่คือดู C A B C X A B C นะฮะ จบแล้วยังนะฮะ C อ่าชุดสุดท้าย เทรนชุดสุดท้าย Impulse ชุดสุดท้าย หรือ Correction ชุดสุดท้ายที่มันขึ้นเป็น Non Standard เนี่ย อาจจะยังไม่จบขา C บริเวณนี้นะฮะ อาจจะมีการเบรกเก้าสาม เก้าแปดสามจุดสองหก ก็ได้ แล้วหลังจากนั้นถึงจะเป็น บริบทของการพักตัวนะฮะ พักตัวเป็น X wave นะฮะมองว่ายังเป็น X wave อยู่ A B C X นะฮะ เก้าแปดสามจุดห้าห้า ตรงนี้ก็คือ เก้าแปดสามจุดสองหก อ่ะตรงนี้ก็แล้วกันนะฮะดูที่ time frame ใหญ่ก็คือ เก้าแปดสามจุดห้าห้า ราคาอาจจะขึ้นไปชนบริเวณนี้แล้วลงมาพักตัวโอเคไหมครับเดี๋ยวเรามาตามกันนะฮะทั้งวันวันนี้นะครับสำหรับ Set ห้าสิบ Index Future มุมมองภาพใหญ่นะฮะก็คือมันจะยังจะต้อง retest ขึ้นไปทั้งชุดนี้อ่ะดูที่ time frame หกสิบ นาทีฝั่งซ้ายมือนี้นะฮะเนี่ยฮะ มันควรจะต้อง retest ขึ้นไปได้ ก็คือ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็น้อยกว่า แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะของ Truncated Zigzag ทั้งชุดนะฮะโดยทฤษฎีที่เขาว่าไว้แต่เอาสั้นๆง่ายๆเอาที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ถึงจะเป็นการยืนยันการ retest Truncated Zigzag ตามทฤษฎีเขาว่าไว้อย่างน้อยก็ควรจะไปที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะเขาบอกว่าน้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้อันนี้ ใส่เลเวลเข้าไปที่ แปดสิบเอ็ด เพราะว่าเผื่อจะได้ดูการ retest ของตัว non standard ด้วยนะฮะอันนี้เป็น truncated นะฮะแล้วก็มี non standard ก็ระหว่าง แปดสิบ กับ แปดสิบเอ็ด มีน้อยกว่าหรือ มากกว่า แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ก็ได้นะฮะอันนี้ก็เลยใส่ตัว เลเวลของเขาไว้ที่ แปดสิบเอ็ด เลย ง่ายๆนะฮะไม่ต้องใส่ ใกล้กันเพราะมันห่างกันแค่เปอร์เซ็นต์เดียว เอาไว้ดูนะฮะ ทีนี้มาดูว่าวันนี้ตอนนี้ช่วงเปิดตลาด สิบห้า นาทีแรกนี่เขาจะเบรกแนวต้านนี้ได้ไหม เก้าแปดสามจุดสองหก นะฮะ ถ้าเป็นที่ time frame ใหญ่ก็คือ เก้าแปดสามจุดห้าห้า นะฮะ มันจะไม่ตรงกันเท่าไหร่นะฮะนะไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าการวางตรงนี้ก็คือ time frame สั้นกับ time frame ใหญ่ก็ตรงนี้มันจะแม่เหล็กตรงนี้ของเขาจะไม่ดูดนะฮะไม่ดูดไม่ได้ตั้งให้มันดูดไว้ดูดแล้วมัน รู้สึกว่ามันจะยากนิดหนึ่งมันจะ ลากแล้วดึงวางยากเพราะมันอาจจะ ช่วงจังหวะที่มันคลื่นมันซับซ้อนกันมากๆนี่เดี๋ยวมันจะไปแตะ ตรงบริเวณที่เรา ไม่ต้องการนะฮะก็เลยเอาเป็นคาดการเอาแบบง่ายๆก็กันตัวเลขหลวมๆง่ายๆกันแล้วกันก็คือแปด เก้าแปดสามจุดห้าห้า แต่ถ้า time frame ละเอียดลงก็คือ เก้าแปดสามจุดสองหก นะฮะเขาควรจะเบรกขึ้นไปได้แล้วจะเป็นการพักตัวนะฮะพักตัวก็คือพักตัวในลักษณะของ X wave นะฮะดูจาก time frame ใหญ่นะฮะแต่ถ้า time frame เล็กนี่ชุดนี้ก็คือ A B C X A B C จบแล้วมันจะต้อง retest ลงมา ตามทฤษฎีเขาว่าไว้ก็คือ ทั้งชุดของ correction non standard นี่มันจะต้อง retest ลงมา น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้มันจะน้อยกว่าคำว่าน้อยกว่าของเขาก็คือไปที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ลงมา retest ที่ สามสิบแปด แล้วไปต่อก็ได้หรือจะ retest เป็น หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วไปต่อก็ได้นะครับอันนี้ไม่จำเป็นนะฮะไม่จำเป็นต้องเป๊ะก็คือเขาบอกว่าน้อยกว่าก็คือน้อยกว่าใน เขตขอบเขตของ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ทีนี้เรามาลุ้นกันนะครับวันนี้ตลาดเปิด Set Index ห้าสิบ Future นี่เปิดกระโดดขึ้นนะครับเรามาดูกันวันนี้จะไปได้ไหมอ่ะระหว่างรอตลาดเปิดนะครับเดี๋ยวดูตัว บิตคอยน์เล็กน้อยนะฮะพอดีได้ออกออเดอร์บิตคอยน์ไว้นะฮะ อ่าบิตคอยน์ออกออเดอร์ไว้นะครับ ที่ time frame สั้นนะฮะห้านาทีนะ นะฮะอ่าออกออกออเดอร์ไว้ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วก็อีกออเดอร์หนึ่งก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เหตุที่ออก หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ไม่ใช่ overtrade นะฮะไม่ใช่โลภนะครับแต่มองว่าชุดนี้มันกำลังจะขึ้นเป็นแบบ non standard นะฮะทีนี้ดูที่ time frame ชั่วโมงนะฮะเห็นไหมฮะมองว่าชุดนี้ทั้งชุดนี้ขึ้นไปนี่เป็น อ่า หนึ่ง พักตัวลงสองขึ้นสามนะฮะตอนนี้นะ ครับนะ โอเคไหมครับตอนนี้มันก็เบรกแล้วออเดอร์ออเดอร์ ศูนย์จุดหนึ่ง นี่เปิดตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะฮะพอดีทองคำไม่เปิดก็เลยก็ไปเทรดบิตคอยน์ นี่ก็ แล้วมีออเดอร์หนึ่งเปิดไว้ก็โดน stop loss ไปโอเคนะฮะโดนบริเวณนี้ไปก็เหลือสองออเดอร์อ่าเหลือหนึ่งออเดอร์ตอนเช้ามาเห็นแล้วว่ามันควรจะเบรกแนวนี้ให้ได้นะฮะ นี่นะครับตรงนี้นะ อ่ะตรงนี้ ก็เลยเปิดออเดอร์ไป ทีนี้ออเดอร์นี้คำนวณจากอ่า position sizing แล้วนะฮะจากคำนวณไว้แล้วก็คือสามารถได้เปิดได้ถึง จุดสองสี่นะฮะเพราะไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช้ทุนเยอะนะครับ เห็นไหม มาดูกันนะฮะเดี๋ยวมาตามกัน ในคลิปนี้เลยคลิปเดียวกันนี้เลยนะฮะ ทีนี้อ่ะมาดูซิว่าตลาดเซ็ตเปิดได้หรือยังนะฮะ อ่ะตอนนี้พยายามจะเบรกแนวต้านนี้ให้ได้ ก็ ขอให้มันเบรกให้ได้นะฮะ ทีนี้วันนั้นถ้า ที่วิเคราะห์ไว้ว่ามันเป็น กำลังฝั่ง long นะฮะ มองเป็นมุมมองเป็นฝั่ง long ขึ้นอย่างนี้นะฮะวันนั้นถ้าถือไว้แล้วยังไม่ออกวันนี้ก็ หลายจุดนะฮะไปหลายจุดแล้วนะครับ ทีนี้ตอนนี้เราก็มาดูว่าจังหวะนี้เขาจะพักตัวไหม นะฮะอย่าลืมว่าวิเคราะห์ไว้ว่านี่คือเป็นชุดของ อ่า flat นะฮะ A B C อาจจะต่อด้วย X แล้วก็ A B C เป็น zigzag ก็ได้นะฮะนะ โอเคไหมหรืออาจจะเป็น double flat ก็ได้ต่อด้วย small x wave ก็ได้นะฮะอะไรจะเกิดขึ้นก็เกิดได้นะครับนะทีนี้ถ้ารอตลาดเซ็ตเปิดแล้วจะเห็นว่ากำลังแรงซื้อ ตัวจริงของเขาเข้ามาแล้วนะฮะ ของตลาดใหญ่เขาเข้ามาแล้ว มันจะ ผลักดันให้ เซ็ต ห้าสิบ Index Future วิ่งขึ้นหรือไม่นะครับนะพอวันนี้ก็ เซ็ต ห้าสิบ Index Future ที่เปิดก่อนตลาดเปิด สิบห้า นาทีนี่ก็ชี้นำมาแล้วว่าทิศทางมันเป็นทิศทางฝั่ง long นะครับทีนี้แต่มุมมองก็คือช่วงนี้ฝั่ง long นี่ ถ้ามองใน time frame เล็กนี่เขาจะมีการพักตัวนะฮะหลังจากนี้ไปนะครับนะ ทีนี้ทีนี้คนที่จะหาจังหวะเข้าก็มอง ตาม ชุดของสมมุติว่าจบบริเวณนี้อ่าไม่เบรกไม่ผ่านนะฮะสมมติว่าจบนะฮะมันก็ควรจะพักตัวลงมาที่ สามสิบสามจุดสามสาม หรือ สามสิบแปดจุดสอง จังหวะนั้นอาจจะเป็นจังหวะที่เข้า long ก็ได้นะฮะเขาเรียกว่า buy on dip นะครับนะอ่ะ ค่อยมาตามกันนะครับ ผลเฉลยคือท้ายตลาดเหมือนเดิมนะครับผล ผลผลเฉลยของคำตอบของการวิเคราะห์จะอยู่ที่ท้ายตลาดนะฮะเพื่อนๆก็ หากอยากศึกษาเรื่องคลื่น Elliott Wave นี่ มองว่าต้องใช้ชุดของ คลื่นที่มีการเคลื่อนไหวเร็วๆหน่อยก็อย่างพวก พวก future ตลาดของ future นะฮะเราจะได้อ่านส่งกราฟได้ เขาเรียกว่าได้ทันใจเรานะฮะผลเฉลยก็เห็นภายในวันเลยแล้วเราก็สามารถนำเก็บเก็บคลิปนี้มาวิเคราะห์ได้ว่าการวิเคราะห์ของเราผิดพลาดตรงไหนอะไรยังไงซึ่งจะทำให้ เราได้พัฒนาฝีมือการเทรดแล้วก็พัฒนาทักษะได้เร็วขึ้นนะฮะถ้าเรามานั่งไล่อ่านกราฟ แห้ง หลังตลาดปิดไปแล้วนะฮะแล้วก็ย้อนอดีตไปมันก็ก็คือลักษณะของของการ label คลื่นในอดีตนะฮะทีนี้ต้องการ ใช้คลื่น Elliott Wave ในการพยากรณ์ทิศทางด้วยนะฮะพยากรณ์ทิศทางแล้วก็ มองความน่าจะเป็นของตลาดด้วยณเวลานั้นๆก็เลยต้องใช้วิธีการบันทึกคลิปนะฮะแล้วก็ วิเคราะห์ไปด้วยนะฮะเสร็จแล้วเราก็มาทำการบ้านเอาคลิปนั้นมาดูว่าที่เราวิเคราะห์นั้นมันผิดพลาดตรงไหน มัน เกินเลยไปตรงไหนนะฮะ เร่งเกินไป ช้าเกินไปในการวิเคราะห์ในการประมวลผล ของเราหรือเปล่านะฮะนี่คือข้อมูลนะฮะ เพราะฉะนั้นคนที่เทรดด้วย Elliott Wave ต้อง alert ตลอดเวลาต้องมีการวิเคราะห์ข้อมูลและก็สังเคราะห์ข้อมูล ในสมองให้เร็วที่สุดนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมาจากประสบการณ์ในการวิเคราะห์คลื่น ทำบ่อยๆทำซ้ำๆแล้วจะเป็นเองตอนนี้ตลาดเปิด สี่จุดศูนย์สอง เดี๋ยวไปดูเซต ที่หุ้นที่ติดสแกนวันนี้ก่อนตอนนี้เปิดไปแล้ว หนึ่งนาทีนะฮะมีมาหรือยัง ครับตอนนี้มีติดมาแล้วนะฮะมี XPG ไหนไปดู XPG อ่าเมื่อศุกร์ที่แล้วนี่ ASW ก็ติดสแกนนะฮะเห็นไหมฮะ พฤหัสกับศุกร์วิ่งยาวเลย ที่วิเคราะห์ไว้ว่ามันเป็น breakaway gap เห็นไหมฮะแล้ววันนี้มันวิ่งต่อแล้วนะฮะ แปดจุดหนึ่งศูนย์ นะครับตอนนี้ ASW อ่ามาดู XPG ก่อนหุ้นติดสแกนสัปดาห์ที่แล้วก็ติดมานะฮะวันศุกร์ที่แล้วก็ติดมาอ่าวันนี้เปิดกระโดดนะฮะจังหวะนี้เป็นจังหวะที่จะไล่ราคาได้ไหมเราก็มาวิเคราะห์กันก่อนนะฮะอ่าเป็น หนึ่ง A B C จบแล้วขึ้นสามนะฮะสามเป็นเปิดกระโดดนะฮะอ่าจังหวะนี้ เราเห็นปุ๊บเนี่ย จะหวดตามเลยดีไหมหรือจะรอย่อก่อนโดยเฉพาะภาวะช่วงเปิดตลาดใหม่ๆมาดูนิดหน่อยนะฮะเห็นไหมฮะ เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้นและมีโอกาสเคลียร์ Divergence จังหวะนี้อาจจะเป็นจังหวะที่เราสามารถเข้าไปไล่ราคาได้นะฮะจุด cut ก็คือบริเวณ gap หรือจุดรอรับซื้อเพิ่มก็อยู่บริเวณนี้ gap นี้นะฮะสอง gap นี้นะฮะ ช่วงเปิดกับช่วง ช่วงปิดตลาดแล้วก็ช่วงเปิดกระโดดก็คือเปิด gap นะฮะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าหก กับ หนึ่งจุดห้าสี่ นะฮะตอนนี้ หนึ่งจุดห้าเก้า อาจจะต้องรอนิดนึงนะฮะอาจจะต้องรอให้มันลงมานิดนึงอย่าเพิ่งตามนะครับนะถ้าอยากได้ราคางามๆนะครับนะทีนี้ แนวต้านของมันอยู่ที่บริเวณนี้ หนึ่งจุดหกสาม โอเคไหมครับสำหรับ XPG อ่า โอ อาร์ ไอ ไหนดูซิ โอ อาร์ ไอ อ่า โอ อาร์ ไอ วันนี้ก็ไปนะฮะมองนี่คือไปนะฮะ หนึ่งนะฮะมองเลยเป็นหนึ่ง สอง สาม สามครบสัดส่วนแล้วหรือยังเช็คทันทีเลยนะฮะถ้าจะเข้านะครับแล้วก็รอจังหวะจังหวะนี้คือมันเบรกกรอบแนวต้านดูที่ time frame ขวามือนี้นะฮะ time frame ห้านาทีนี้นะฮะมันเบรกกรอบแนวต้านแล้วจังหวะนี้คนที่เขาเล่นเบรกแนวต้านเขาจะเข้าทันทีนะฮะตัดที่ สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ นะครับอ่าทีนี้มาดู SAPPE นะดู SAPPE SAPPE Public อ่าวันนี้เปิดกระโดดแล้วก็ทิ้งทิ้งหางลงมาเล็กน้อยนะฮะ ทิ้งหางมาเหมือนจะปิด gap แต่ไม่ปิดนะฮะ สี่สิบสองจุดสองห้า บาทนะครับ SAPPE มุมมองวันนี้มีโอกาสที่จะวิ่งได้นะครับนะเปิดกระโดดแบบนี้รู้สึกวันนี้หลายตัวที่ ติดสแกนเข้ามาด้วยการเปิดกระโดดเลยนะฮะ อี ที ซี อ่าไหนดู เอ ซี ซี ก่อน เอ ซี ซี เอ ซี ซี นี่อ่า เอ ซี ซี ทรงนี้เหมือนจะกลับตัวไหมมีโอกาสที่จะลากเป็น Golden Cross ไหมฮะถ้าวันนี้มี volume เข้ามานะฮะแล้วมันควรจะขึ้นไป test อ่ายืนเหนือบริเวณนี้ให้ได้นะครับนะก็คืออ่า หนึ่งจุด สองสอง นะฮะบริเวณนี้ควรจะยืนเหนือ หนึ่งจุดสองสอง ให้ได้แล้วเขาจะไปต่อเพื่อไป test ที่บริเวณเส้น Dynamic Resistance ของเราก็คือ หนึ่งจุดสามสาม นะครับนะตอนนี้ราคา หนึ่งจุดหนึ่งแปด โอเคไหมครับอมองว่าแท่งนี้คือ หนึ่ง A B C แล้วหรือยังนะครับหรือจบชุดหรือจะวิ่งเลยก็ได้นะครับนะทีนี้การพักตัวของ correction ใน wave ที่สองอาจจะยืดเยื้อยาวกว่า ใช้เวลามากกว่าการเกิด wave หนึ่งนะฮะเพื่อนๆก็ต้องใจเย็นรอนิดนึงนะครับพิจารณาดูก่อนว่า มันเป็นการพักตัวจบชุดได้ไหมวิธีที่ดีที่สุดคือ เราอย่าไปคิดว่าถ้าเราซื้อที่ราคาต่ำมันจะได้กำไรเยอะแต่มันอาจจะเป็นการขึ้นไปแล้วพักตัวนั่นก็คือเราเสียเวลานะฮะพักตัวนี้อาจจะพักตัวลงลึกนะฮะทำให้เราเสียขวัญได้นะครับนะโอเคไหมต้องพิจารณาให้รอบคอบก่อนนะครับลักษณะนี้ควรจะเล่นลักษณะของการ buy on dip ก็คือให้เขาขึ้นไปแล้วลงย่อตัวก่อนแล้วก็ให้มันชัดเจนก่อนนะฮะอาจจะขึ้นไปเบรก หนึ่งจุดสองสอง แล้วก็ถอยลงมาที่ หนึ่ หนึ่งจุดสองสอง แล้วไม่ผ่านแล้วก็วิ่งต่ออันนั้นอาจจะใช้เวลาอีกวันสองวันสามวันนะฮะเพื่อนๆก็ติดตามกันนะครับนะวิธีการเข้านะครับนะสำหรับ time frame ใหญ่นะฮะ time frame เล็กก็ใช้แบบนี้เหมือนกันถ้าเจอรูปทรงแบบนี้เราก็ต้องวิเคราะห์แบบนี้นะฮะอ่าคือลักษณะอ่าเล่น buy on dip จะได้เปรียบถ้าเล่นเบรกแนวต้านนี่ โดย Elliott Wave นี่ยังมีโอกาสเป็นการพักตัวอยู่ก็ได้นะครับนะ ซึ่งจะทำให้เราเสียโอกาสที่จะไปลงทุนในตัวอื่นก่อนนะฮะ อันนี้ก็ปล่อยให้เขารอไปอย่างนี้นะฮะ ลักษณะของการลงทุนนะฮะลักษณะของการเข้าเก็งกำไรนะครับจังหวะนี้ถ้าเราเข้าไปแล้วเราไม่ cut เนี่ยเรามองแน่ๆว่ายังไงมันก็ก็ขึ้นน่ะแต่ว่าทีนี้เพอเราไปติดใน correction ของ wave ที่สองนี่ A B C เนี่ยมันอาจจะยืดเยื้อยาวหลายวัน ก็ทำให้เท่ากับว่าทุนก้อนนั้นแทนที่เราจะเอาไปลงทุนตัวอื่นก็กลายเป็นว่าเราต้องไปจมกับ correction ของเขาอยู่ซึ่งมันมีโอกาสไปแน่นะฮะถ้าเรามองวิเคราะห์ตามคลื่น Elliott Wave แล้ว โอเคไหมฮะวิธีการเข้านะครับ อย่าไปหวังว่าอย่าไปคิดว่าเข้าปุ๊บแล้วมันจะวิ่งให้ไม่ใช่นะฮะติดสแกนเข้ามาก็จริงแต่ อาจจะเป็นติดสแกนในช่วงของการพักตัวอยู่ก็ได้นะครับนะ แต่ก็ตอนนี้ก็ยังติดอยู่นะฮะ อี ที ซี อ่ามาดู อี ที ซี อี ที ซี เป็นยังไง เห็นไหมฮะ อี ที ซี ที่ขึ้นไป หนึ่ง สอง สาม นะฮะ ลงพักสี่นะฮะเดี๋ยวทีนี้เราเช็คก่อนว่ามันเป็นจบเว็บสามแล้วหรือยังตรงนี้นะฮะนะ เช็คง่ายๆเลยโดยใช้ Fibo expansion นะฮะ ตรงนี้ไม่ถึงนะฮะก็อาจจะเป็น A B C X A B C ก็ได้นะครับนะหรืออาจจะเป็นสามจบที่บริเวณนี้ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด มากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เล็กน้อยนะฮะแล้ววันนี้กำลังพักตัวเป็น wave สี่ wave สี่นี่ก็ควรจะเป็นระยะ ดูดูระยะของการพักตัวของ wave สองนะฮะต้องเป็นสัดส่วนกันนะฮะถ้าเล่น Elliott Wave นี่เขาจะต้องเป็นสัดส่วนกันอันนี้ยาวกว่าอันนี้อาจจะสั้นกว่าหนึ่งในสามนะฮะหรือสองในสามก็ได้นะครับใช้เวลาในการพักตัวน้อยกว่า สอง wave สองเนี่ยเป็นหนึ่งในสามของสองหรือเป็นสองในสามของสองแล้วเขาจะไปต่อนะครับนะ โอเคไหมจังหวะนี้ ทีนี้เราอยากรู้เราก็ดูที่ time frame ย่อยเล็กลงไปอีกที่ หกสิบนาทีนะฮะดูที่หกสิบนาทีดูซิ เห็นไหมฮะ อี ที ซี นี่พักตัวเป็นซิกแซกแล้วโอเคไหมหรืออาจจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็ได้นะฮะห้าแล้วขึ้นไปเป็น B ของซิกแซกนะฮะ ขึ้นเป็นไปขึ้นไปเป็น B ของซิกแซกซิกแซกนี่ wave B นี่ อ่า retest ได้ตั้งแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของขา A นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้มันเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วมุมมองยังให้เป็นซิกแซกเพื่อจะไม่เกินมันจะต้อง retest ไม่เกินถ้ามันเป็นซิกแซกมันจะต้อง retest ชุดนี้ไม่เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนะแต่ถ้าเกิดมันขึ้นไปเป็นแบบลักษณะของ flat Weak B flat ก็จะขึ้นไปได้ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็ทิ้งตัวลงมานะครับแต่ว่า wave สองนี่มองว่ามันเป็นแฟลตไปแล้วเพราะฉะนั้นชุดนี้มีโอกาสเป็นซิกแซกนะฮะ ระยะที่เขาจะวิ่งได้ก็คือ สี่จุดศูนย์สอง น้อยกว่า สี่จุดศูนย์สอง นะฮะแต่ซิกแซกนี่อันตรายนะฮะเพราะว่าซิกแซกนี่เขา retest หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เขาก็ทิ้งตัวลงมาเป็นขา C สุดท้ายก็ได้นะครับนะเพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังต้องดูด้วยนะฮะวันนี้เปิด gap นะฮะ ที่ time frame หก เปิด gap ขึ้นเล็กน้อยนะฮะมาดูกันนะครับนี่มองเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้อาจจะเป็นขาแรกของซิกแซกก็คือ A รหัสห้านะฮะ B รหัสสามแล้วก็ลง C รหัสห้าอีก โอเคไหมครับ ตรงนี้ต้องรอจังหวะนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาขึ้นมาหลายวันแล้วต้องให้เวลาเขาพักตัวเล็กน้อยเพื่อ จูนเครื่องใหม่เพื่อจะไปต่อใน wave ถัดไปโอเคไหมครับตอนนี้เซตบวก สามจุดสามหก นะฮะวันนี้ซูเปอร์ติดมานะฮะ ศูนย์จุดหกหก อ่า เอส พี วี ไอ ไหนดูซิ เอส พี วี ไอ อ่า เอส พี วี ไอ วิ่งเลยนะฮะ ห้าจุดห้าห้า นะฮะ เปิดเท่าไหร่วันนี้ เอส พี วี ไอ ราคาเปิด ห้าจุดสี่ศูนย์ ตอนนี้ ห้าจุดห้าห้า เอส พี วี ไอ มีโอกาสวิ่ง วันนี้ถ้าเขาควรจะถ้าจะวิ่งต่อนะฮะจบชุดคอลเลกชันนี้แล้วเขาจะไปต่อเลยนี่ก็คือเขาจะต้องยืนเหนือ ห้าจุดหกศูนย์ ให้ได้นะฮะอันนี้มัน มาที่ ห้าจุดห้าเก้า อ่ะ ห้าจุดหกศูนย์ อ่ะให้เป๊ะๆนะฮะแนวต้านก็คืออ่า ห้าจุดหกศูนย์ ตอนนี้ ห้าจุดห้าห้า เขาควรจะต้องยืนเหนือ ห้าจุดหกศูนย์ ให้ได้นะฮะ เอส พี วี ไอ เพื่อจะไปต่อนะครับนะ มาดูซิ เห็นไหมฮะเนี่ยขึ้นมานี่เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ขึ้นห้านะฮะทีนี้มองว่าชุดนี้เป็นการพักลึก สาม อาจจะเป็นการพักในระ ในระดับแบบ แฟลตนะฮะไม่ลึก เหมือนสองนะฮะเรียกว่ากฎการสลับของ Elliott Wave นะฮะ ดูกันนะครับหรืออาจจะขึ้นไปเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้ววิ่งเลยนะฮะมองว่าง่ายๆอันนี้ยังไม่ได้วัดสัดส่วนให้นะฮะเพื่อนๆก็ลองเอาตัวนี้เก็บเข้า favorite ไปทำการบ้านดู เอส พี วี ไอ เช็คสัดส่วนดูว่าเขาถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น สาม เอ็กซ์ แล้วหรือยังนะฮะ สาม เอ็กซ์ แล้วต่อไปถ้าเป็น สาม เอ็กซ์ แล้วนี่คือ wave สี่ wave สี่ ไม่ overlap หัวหนึ่ง wave ห้าจะไปได้เท่าไหร่ก็มี สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของตั้งแต่ ศูนย์จนถึงปลาย wave สาม วัดแบบ external นะฮะ แล้วก็จะมีลักษณะ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ของ wave สามนะฮะ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ wave สามก็ได้นะครับนะหรืออาจจะเป็น หนึ่ง เท่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ wave หนึ่ง หรืออาจจะเป็น หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ wave หนึ่ง ก็ได้ในกรณีถ้าสมมุติว่า wave สามมันเป็น สาม เอ็กซ์ นะฮะ super สาม เอ็กซ์ อะไรอย่างนี้ wave ห้าอาจจะมีโอกาส fail ก็ได้แต่วันนี้ถ้าเขาจะไม่ fail เขาควรจะ ไปยืนที่บริเวณนี้ให้ได้ก่อนนะฮะ ห้าจุดหกศูนย์ โอเคไหม เอส แพ็ค นะฮะมาดู เอส แพ็ค ปิดมาหลายวัน อ่า เอส แพ็ค เหมือนกำลัง พักตัวนะฮะเหมือนกำลังจะเชิดหัวขึ้นดูซิ เอส แพ็ค อันนี้ทำเฟรมหกสิบนาทีเห็นไหมฮะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่โอแบบหัวหนึ่ง ห้าได้ไหมหรือเป็น A B C นะฮะพักก็ลงเป็น A เป็นหนึ่ง สอง สามก็ได้นะฮะนะดูที่สัญญาณ indicator ด้วย time frame หกสิบนาทีนะฮะเป็นลักษณะของ convergence ขึ้นไปแล้วมีโอกาสที่เขาจะวิ่งนะฮะไป test บริเวณนี้ก็ได้นะฮะสำหรับ เอส แพ็ค สามจุดเจ็ดเจ็ด อ่าดูที่ time frame day ดูที่ รูปใหญ่นะฮะ รูปศาสตร์ใหญ่ครับมาดูซิ โอเคไหมเห็นไหมฮะมันไหลลงมานะครับมันไหลลงมาชุดนี้จบหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า A B C C จบแล้วหรือยังเรามาดูกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าได้ไหมหรือเป็นหนึ่ง หนึ่ง A B C เป็นสองแล้วลงสาม สามกำลังอันนี้เป็นเว็บย่อยของสาม sub wave ย่อยของสามหรือจบไปแล้วก็ได้นะครับอาจจะกำลังจะดีดตัวกลับขึ้นไปโอเคไหมฮะ สามจุดห้าแปด เก็บไว้เป็นการบ้านจุดเข้าถ้าเข้าบริเวณนี้จุด cut สามจุดสี่ห้า cut ทันทีนะฮะแล้วก็จุด ที พี บริเวณนี้นะฮะ สี่จุดสามสาม หรือ สี่จุด ห้าห้า โอเคไหมฮะก็คือ สี่จุดห้าสี่ห้าหก โอเคไหม นะครับ อ่าเดี๋ยวกลับไปดูตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future เล็กน้อยนะฮะเป็นไปตามที่วิเคราะห์ไหม อ่ะเห็นไหมฮะขึ้นไปเบรกแนวต้าน เก้าแปดสามจุดสองหก แล้วแล้วก็พักตัวย่อลงมามุมมองนี้อาจจะมีการพักตัวในช่วงนี้ก่อนเล็กน้อยนะฮะเป็น X wave นะครับพักตัวเป็น X wave X wave ต้องไม่เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของทั้งชุดนี้นะฮะ ของทั้งชุดนี้เลยนะครับนะ ต้องไม่เกินนะครับ X wave ถึงได้แต่ไม่ต้องไม่เกินนะฮะก็คือบริเวณ เท่าไหร่เนี่ย เก้าเจ็ดเจ็ดจุดสี่แปด นะฮะแล้วก็ เก้าเจ็ดเก้าจุดแปดหนึ่ง เก้าแปดศูนย์จุดสองเก้า นะฮะถ้าเขาพักตัว short ลงมานะครับ นะฮะบริเวณนี้ก็ควรจะไม่ไม่ควรจะหลุดบริเวณนี้ เก้าเจ็ดเจ็ดจุดสี่แปด นะครับเพื่อจะเป็น X wave ของ correction ชุดนี้นะฮะดูที่ ซ้ายมือนี้นะฮะโอเคไหมเราวิเคราะห์ การ retest ในมุมมองของภาพเล็กก่อนนะฮะสมมุติว่ามันจบไปแล้วนะฮะตรงนี้นะถ้ามันจบไปแล้วนะครับ จะยืนยันการจบได้ยังไงก็มาดูสัดส่วนของเขานะครับ ที่ที่ชุดแท่งนี้ที่ชูดขึ้นไปเนี่ยนะฮะว่าเขาลงมาได้จะเปลี่ยนดีกรีแล้วหรือยังอ่ายังไม่ยังไม่ยังไม่เปลี่ยนนะฮะมีโอกาสจะไปต่อก็ได้นะครับนะนี้ถ้าเขาจะเปลี่ยนดีกรีนี่เขาจะต้องลงมา test ที่บริเวณนี้ให้ได้ก่อนก็คือบริเวณ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เก้าแปดสองจุดหนึ่งเจ็ด นะฮะโอเคไหมอ่าตอนนี้กินเวลาเพื่อนไปแล้ว สิบจุดหนึ่งห้า น นะฮะกินเวลาเพื่อนๆไปแล้วประมาณ ยี่สิบ นาทีอ่าเดี๋ยวไปดูตัว บิตคอยน์กันเล็กน้อยนะฮะพอดีทองคำไม่เปิดก็เลยไปเทรดบิตคอยน์เป็นไงบ้างบิตคอยน์อ่าบิตคอยน์ นะฮะ อ่าตอนนี้ บิตคอยน์ ก็เป็นแท่งยาวขึ้นไปนะฮะชุดเป็นแท่งยาวขึ้นไปอันนี้อ่าเราดู ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะฮะ ก็ได้วาง ที พี ไว้บริเวณนี้นะฮะอันนี้เล่นยาวกะถือยาวเลยนะฮะ วัดใจกันเลยนะฮะสองออเดอร์นี้วัดใจกันเลยนะฮะมีจุด stop loss ที่ถูกต้องนะฮะเสร็จแล้วก็ จังหวะนี้มันไม่ใช่จังหวะของ บิตคอยน์ นะฮะที่เขาจะวิ่งหวือหวาเหมือนเมื่อก่อนนะฮะแต่มุมมองนี่มองว่าเป็นหนึ่ง สอง และกำลังจะขึ้นตัวเป็นสามนะฮะโอเคไหมก็เลยเปิดออเดอร์ไว้หวังกิน wave สามนะฮะแล้วก็ถ้าการวิเคราะห์ผิดพลาดก็คือเสีย stop loss ไปวัดใจกันไปเลยนะฮะสองต่อหนึ่งแล้วก็อีกออเดอร์หนึ่งก็คือสามต่อหนึ่งไปเลย ไม่ใช่สองต่อหนึ่งนะฮะตอนนี้ กำไรหกสิบสี่เหรียญ ขาดทุน สามสิบเอ็ดเหรียญนะฮะก็คือสองต่อหนึ่ง นะฮะส่วนออเดอร์นี้ ขาดทุนถ้าถูก cut loss ก็คือ ลบสามเหรียญนะฮะ แต่ถ้าถึง ที พี ก็คือ เจ็ดเหรียญนะฮะก็สองเท่าอยู่นะฮะโอเคไหมสองต่อหนึ่ง นะครับสองต่อหนึ่งกว่ากว่า อ่าหนึ่งต่อสองกว่ากว่ากับสองต่อหนึ่ง นะฮะมีหนึ่ง อันนี้เสียเสียหนึ่งอันนี้ได้ได้สองกว่านะฮะทั้งสองออเดอร์เลยนะครับนะ Risk Reward Ratio เราเป็นอย่างนั้นนะครับแต่เป็น time frame หนึ่งชั่วโมงก็ถือนานไปหน่อยถือนานหน่อยไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่า จังหวะเขาเขาจะวิ่งก็ก็ต้องรอจังหวะนะให้เขาวิ่งถ้าเขาเบรกผ่านบริเวณนี้ได้เขามีโอกาสวิ่งนะฮะอ่ะบริเวณนี้นะฮะก็คือที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์สี่เก้าจุดห้าเก้า นะฮะ หนึ่งหมื่น เจ็ดพันสี่สิบเก้าจุดห้าเก้า เขาจะต้องเบรกผ่านตรงนี้ให้ได้แล้วก็อาจจะพักตัวลงมา แล้วก็วิ่งไปต่อนะฮะอันนี้มุมมองสำหรับการเทรดยาวใน time frame หนึ่งชั่วโมงอาจจะต้องใช้เวลารอทั้งวันก็ได้นะฮะ โอเคไหมครับ อ่ะมาดูกันนะครับว่า มุมมองนี้มันจะขึ้นไปยังไงเนี่ยไอ้ดีกรีย่อยของเขา sub wave ย่อยของเขาเนี่ยในดีกรีเนี่ยดีกรีย่อยๆของหกสิบนาทีเนี่ย อาจจะขึ้นเป็นลักษณะของอ่า diagonal ending diagonal แล้วก็พักตัวลงมาโอเคไหมครับมองว่าชุดนี้อาจจะยังไม่จบนะฮะอันนี้แต่ว่า label mark พยากรณ์ไว้ก่อนอธิบายให้เพื่อนฟังก่อนว่าถ้าเขาจะเปลี่ยนดีกรีนี่ชุดนี้ทั้งชุดนะฮะทั้งชุดนี้ เขาจะต้องพักตัวลงมาที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ก่อนนั่นคือจุดตำแหน่งของการเริ่มเปลี่ยนดีกรีเพื่อจะเป็น X wave มองว่าจะยังจะพักตัวเป็น X wave นะฮะนะโอเคไหม แล้วมีโอกาสที่เขาจะพุ่งไปต่อที่บริเวณนี้ได้ ก็คงเป็น วันถัดไปนะฮะหรือสองวันถัดไปก็ได้นะฮะวันนี้อาจจะอยู่ในช่วงบริบทของกรอบบริเวณการพักตัวบริเวณนี้โอเคไหม นะฮะ ตรงนี้นะฮะ พักตัวบริเวณนี้กรอบบริเวณนี้นะฮะช่วงนี้ ต้องไม่เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของทั้งชุดนี้โอเคไหมฮะ อ่ะ เดี๋ยว retest ให้ดูเลยนะฮะ วางไว้เลย ต้องไม่เกินบริเวณนี้นะฮะก็คือตรงกรอบสีฟ้านี้โอเคไหม ต้องไม่เกินนี่นะฮะต้องไม่ถ้าพักตัวต้องไม่หลุดบริเวณนี้เพื่อจะขึ้นเป็น X เป็น X wave แล้วไปต่อ สำหรับ Flat แล้วต่อด้วย double ต่อด้วย zigzag นะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ double zigzag นะฮะเป็น Flat แล้วต่อด้วย X wave แล้วตามด้วย zigzag โอเคไหมครับหรืออาจจะเป็นหนึ่ง สอง สองจบนี้แล้วขึ้นสามก็ได้นะฮะ แต่มุมมองนี่ก็คือมุมมองของการ ยังเป็นฝั่ง long อยู่นะฮะนะแต่ว่าจะต้องมีระหว่างทางจะต้องเป็นการพักตัวอยู่โอเคไหมครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงขอ ขอบคุณเพื่อนๆใช้เวลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเดี๋ยวจะไปตามบิตคอยน์ต่อแล้วจะไปตาม คลื่นของตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future กันต่อรบกวนเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับหุ้นติดสแกนที่ติดเข้ามานี่เพื่อนๆก็ เอาไปทำเป็นการบ้านนะฮะแล้วก็ฝึก ตีแนวรับแนวต้านนะฮะแล้วก็ฝึก ตีฟิโบแล้วก็ฝึก นับเวฟกันนะฮะโอเคไหม ขอบคุณครับสวัสดีครับ